สภาพสังคมและเศรษฐกิจที่เร่งรีบและแข่งขันในปัจจุบัน ส่งผลให้เราละเลยการดูแลสุขภาพ ทานอาหารแคลอรี่สูง ออกกำลังกายน้อย อีกทั้งไม่รู้ว่าในแต่ละวันนั้น ตัวเราเองมีกิจกรรมประจำวันทางกายมากน้อยเพียงใด เหมาะสมและเพียงพอต่อการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีหรือไม่
โดยทั่วไปตามหลักการก็คือการ เราแต่ละคนเนี่ยควรจะออกกำลังกายนะขนาดหนักปานกลางนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับซึ่งวิธีการออกกำลังกายที่ปลอดภัยสำหรับคนทุกๆวัยเนี่ยก็คือเรื่องของการเดินไวๆนะครับ นะซึ่งถ้าเกิดให้ง่ายๆคือใช้หลักว่าเดินประมาณสักวันละ30นาทีนะครับถ้าหากว่าการเดินที่ต่ำกว่า 7,509 นี่ก็คือเรียกว่า เฉื่อยชานะโดยเฉพาะที่ต่ำกว่า 5,900 นะครับ แล้วก็จะให้ดีมากคือเดิน ถึง 15,900 ต่อวันขึ้นไปนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายด้วยวิธีการเดินเนี่ยก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับประการแรกคือมันทำให้เราสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคที่เป็นปัญหาในปัจจุบันได้นะครับเช่นก็คือเรื่องของโรคหัวใจความดัน เบาหวานไขมันในเลือดสูงนะครับ เรายังสามารถใช้การเดินนี้ในการลดน้ำหนักตัวได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นนะครับ ทำให้ร่างกายยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้เป็นวิธีการผ่อนคลายความตึงเครียดได้นะครับก็คือสามารถทำให้อารมณ์แจ่มใสนะครับโดยเฉพาะเวลาไปเดินในสวนสาธารณะครับ
จะดีแค่ไหนหากเรามีผู้ช่วยที่คอยบันทึกและเก็บข้อมูลกิจวัตรประจำวันทางกายของเราบนโทรศัพท์มือถือ MyACT เป็นโปรแกรมโทรศัพท์มือถือที่เป็นเสมือนเลขาส่วนตัวคอยบันทึกพฤติกรรมประจำวันทางกาย ซึ่งจะเก็บข้อมูล รายงาน และสรุปผลให้ผู้ใช้ได้ทราบว่าในแต่ละวันนั้น ตัวเรามีกิจกรรมทางกายมากน้อยแค่ไหน และใช้พลังงานหรือแคลอรี่ไปเท่าไหร่ โดยโปรแกรมจะคัดแยกกิจกรรมทางกายออกเป็น 4 กิจกรรมพื้นฐาน คือนอน นั่ง เดิน และวิ่ง แบ่งตามระดับความหนักเบาของกิจกรรม คือ นอน แทนกิจกรรมเบามากที่ร่างกายแทบไม่มีการเคลื่อนไหว นั่ง แทนกิจกรรมเบา ร่างกายบางส่วนมีการเคลื่อนไหวบ้างแต่น้อย เดิน แทนกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายแทบทุกส่วนในระดับปานกลาง และวิ่ง แทนกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วนในระดับสูง นอกเหนือจากการเก็บข้อมูลและรายงานเป็นระยะเวลาที่ทำในแต่ละกิจกรรม รวมถึงจำนวนก้าวที่เดินหรือวิ่ง และแปลงเป็นพลังงานแคลอรี่ที่ใช้ไปในแต่ละวันแล้ว MyACT สามารถรายงานสรุปกิจกรรมทางกายของผู้ใช้เป็นรายสัปดาห์ รายเดือน รายปี และดูรายละเอียดย้อนหลังได้ตั้งแต่เริ่มเปิดใช้งาน รวมทั้งสามารถแสดงผลและสรุปเป็นกราฟ MyACT ถูกออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวก การลงโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมได้จาก Google Play
เมื่อติดตั้งโปรแกรม MyACT เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเข้าสู่โปรแกรมครั้งแรก โดยการเข้าสู่โปรแกรมครั้งแรก เราจะต้องตั้งค่าให้กับโปรแกรม โดยการกดปุ่มเมนูของตัวโทรศัพท์ และกดปุ่มตั้งค่า ในเมนูตั้งค่านี้เราจะต้องใส่ข้อมูลเพศ น้ำหนักส่วนสูง ความยาวก้าว รวมถึงเราสามารถตั้งเวลาปิดเปิดตัวโปรแกรมได้ ความแม่นยำสูงกลางต่ำ และสุดท้ายเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลอีเมล Account และ Password เพื่อที่จะติดต่อส่งข้อมูลให้กับเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเก็บข้อมูล เมื่อเสร็จสิ้นเราทำการกดปุ่มยืนยัน โปรแกรมก็จะกลับเข้าสู่หน้าจอหลัก เมื่อทำการใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการปรับตั้งเซ็นเซอร์ โดยการกดปุ่มเมนูของโทรศัพท์ กดปุ่มเมนูปรับตั้งเซ็นเซอร์ ในขั้นตอนที่ 1 เราจะทำการวางโทรศัพท์กับพื้นราบ และทำการกดปุ่มปรับตั้งเซ็นเซอร์ และรอประมาณ 10 วินาที เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 1 แล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 โดยเราจะถือโทรศัพท์ไว้ในมือ และทำการจำลองการแกว่งโทรศัพท์เหมือนกับการที่เราเดินอยู่และพกโทรศัพท์ กดปุ่มปรับตั้งเซ็นเซอร์ แล้วแกว่งโทรศัพท์ เป็นระยะเวลาประมาณ 10 วินาที โทรศัพท์ก็จะสั่นเตือนเป็นการเสร็จสิ้นการปรับตั้งค่าเซ็นเซอร์ เสร็จขั้นตอนปรับตั้งเซ็นเซอร์ เมื่อปรับตั้งเซ็นเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมก็จะกลับเข้าสู่หน้าจอหลัก หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะพกโทรศัพท์เพื่อติดตามพฤติกรรมทางกายของเรา เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรม MyACT ครับผม
สำหรับโปรแกรม MyACT นี่เราพัฒนาขึ้นมาก็เพื่อว่าที่จะรองรับบุคคลที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ของเรานี่ถ้าเกิดเป็นระบบ Android เนี่ยก็สามารถใช้โปรแกรม MyACT ของเราได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีประโยชน์ต่อกว่าแอปพลิเคชันทั่วๆไปในท้องตลาดอย่างไรนะครับ ก็คือว่าข้อมูลที่บันทึกในโปรแกรม MyACT เนี่ยจะถูกเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ของเราที่เว็บไซต์สวนลุมสวนสุขภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นถือว่าเป็นแฟ้มข้อมูลส่วนบุคคลของท่านของแต่ละคนนะครับ ก็คือว่าในขณะที่มีการใช้โปรแกรม MyACT นะมีการบันทึกข้อมูลไปเรื่อยๆ ข้อมูลอันนี้ก็จะถ่ายเทไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะเอาไปเป็นแฟ้มข้อมูลส่วนบุคคลนะในการเช็คสมดุลพลังงาน สมดุลแคลอรี่ในแต่ละวันนะครับ
โปรแกรม MyACT นี่เป็นโปรแกรม mobile application นะคะที่ ทาง NECTEC นะคะโดยห้องปฏิบัติการสมองกลฝังตัว ได้พัฒนาร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะแต่โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ต่อยอดจากงานเดิมที่ใช้อุปกรณ์มือถือนะคะในการเก็บการเคลื่อนไหวของเราเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถรู้การเคลื่อนไหวแล้วก็เอามาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะก็คิดว่าโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ทำให้เราสามารถใช้อุปกรณ์มือถือที่เราใช้ทุกวันนี้ค่ะมาดูแลสุขภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ